ค่ะ ต่อไปจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการปลูกและการเก็บเกี่ยวกาแฟกันนะคะ ค่ะ ในเรื่องของอาการปลูกกาแฟนะคะ มันจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวกับการปลูกกาแฟอยู่ในหลาย ๆ ปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินค่ะ เรื่องของอาภูมิอากาศนะคะ เรื่องของปริมาณน้ำปริมาณน้ำฝนแล้วก็ความชื้นนะคะ แล้วก็เรื่องของปริมาณแสงนะคะ อีกทั้งเรื่องของสภาพแวดล้อมที่มันมีความเหมาะสมนะคะ ค่ะ ซึ่งในส่วนของดินค่ะอาจารย์ขาดินเนี่ยซึ่งเราถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะกับการปลูกกาแฟนะคะ ในเรื่องของ การถ่ายเทอากาศได้ดีนะคะ ในเรื่องของคุณภาพของดินก็ต้องเลือกที่มีความเหมาะสมกับความเป็นกรดเป็นด่างให้กับกาแฟให้มากที่สุดนะคะ ซึ่งความเหมาะสมของเขาจะอยู่ที่ระหว่าง สี่จุดห้า ถึง หกจุดห้า นะคะ นี่คือความเป็นความสมดุลของคุณภาพดินนะคะ ปัจจัยส่วนต่อไปนะคะ ในเรื่องของภูมิอากาศค่ะ ซึ่งถือว่าภูมิอากาศหรือว่าอุณหภูมิเนี่ยค่ะ เป็นตัวที่จะส่งเสริมส่งผลต่อในเรื่องของการเจริญเติบโตของกาแฟนะคะ ซึ่งกาแฟแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีอุณหภูมิมีภูมิอากาศที่แตกต่างกันนะคะสำหรับโรบัสต้าและอาราบิก้านะคะ เหมือนที่กล่าวไปแล้วเมื่อข้างต้น อุณหภูมิของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศานะคะ หรือสามารถที่จะเติบโตได้ดีในอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ อาจารย์ขาในส่วนของปริมาณฝนและก็เรื่องของความชื้นค่ะ
ก็มีส่วนเนาะ มีส่วนในการการทำให้ต้นกาแฟเจริญเติบโต
ใช่ค่ะ
หรือว่าผลกาแฟมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไหนอันอันไหนอาจารย์ลองพูดถึงในส่วนของปริมาณปริมาณฝนกับความชื้นค่ะ มันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างคะ
ใช่ค่ะอาจารย์ เพราะถ้าเกิดว่าปริมาณฝนมีเยอะเกินไปใช่ไหมคะ มันก็จะส่งผลต่อค่าความชื้นค่ะ เมื่อความชื้นมีเยอะใช่ไหมคะอาจารย์ ตัวกาแฟเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเขาจะเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีผล ถ้าฝนมันหนักไปค่ะอาจารย์ ฝนหนักส่งผลให้ในส่วนของทั้งเรื่องของการออกดอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรื่องของผลมันก็อาจจะเกิดเอ่อเน่าเสียนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องของปริมาณ
หรือว่า ร่วงโรยไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะส่งผลต่อเหมือนผู้ผู้ปลูกกาแฟใช่ไหมคะเกษตรกรเขาก็จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูแลเรียกว่าดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ในเรื่องของทั้งปริมาณน้ำปริมาณน้ำฝน แล้วก็เรื่องของความชื้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของแสงค่ะอาจารย์ขาแสงเนี่ย กาแฟแต่ละชนิดนะคะจริงๆเขาก็จะมีความทนต่อสภาพอากาศอยู่แล้วนะคะ แต่แสงก็จะเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ที่จะเป็นเหมือนกับการ ส่องส่องให้ตัวต้นกาแฟเนี่ยค่ะมีการเจริญเติบโตไปด้วยกันนะคะ
ค่ะแต่ที่ทราบมากาแฟบางสายสายพันธุ์นะคะเขาจะไม่ชอบในส่วนของแสงแดดมากนะคะก็เลยจะต้องมีปลูกต้นไม้อย่างอื่นแซมไปด้วยนะคะเหมือนที่เขาเรียกว่าเฉดโกรค่ะก็คือในส่วนของ
อืม ใช่ค่ะ อา ค่ะ
เหมือนภาคใต้เราค่ะจะจะปลูกในส่วนของกาต้นกาแฟกับในส่วนของสวนยางหรือว่าบางพื้นที่ค่ะเขาจะปลูกในส่วนของต้นกาแฟแล้วก็มีตัวพวกไม้ผลต่างๆแซมเข้าไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็มองว่าในการสันนิษฐานทำไมกาแฟแต่ละพื้นที่ในการปลูกเนี่ยมันจะมีรสชาติหรือกลิ่นสลับซับซ้อนอาจารย์ทราบไหมคะว่าตัวของ
อืม
แร่ธาตุนะคะอาจจะมีการเหมือนกับมีในส่วนของความสมดุลในส่วนของแร่ธาตุทำให้ความซับซ้อนของในส่วนของผลกาแฟหรือว่ารสชาติกาแฟมีความแตกต่างกันด้วยนะคะประเด็นตรงนี้ก็ค่ะก็มองว่าเป็นพื้นที่ในการปลูกในส่วนของแสงก็สำคัญนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ สำคัญใช่ค่ะขณะเดียวกันเราก็ยังต้องพึ่งพาในอาอาศัยในเรื่องของทั้งน้ำและปุ๋ยนะคะที่จะส่งเสริมกันจะเห็นได้ว่าแสงหรือว่าปริมาณของแสงที่จะเข้ามาเหมือนที่อาจารย์บอกไปนะคะภาคเหนือก็จะเป็นในรูปแบบของอากาศอีกอากาศหนึ่งแสงอีกแสงหนึ่งนะคะภาคใต้บ้านเราก็จะมีแสงเรียกว่าคือแสงแดดเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็เลยต้องมีการปลูกคือเรียกว่าต้นกาแฟเนี่ยเราจะปลูกไม่ไม่ปลูกแบบเดี่ยวๆนะคะเขาจะไม่ไม่ไม่เอ่อ
ค่ะ
stand alone เนาะเขาจะไม่อยู่เดี่ยวๆนะคะค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ทราบไหมคะว่าต้นกาแฟโรบัสต้าเนี่ยค่ะอาจารย์คือถ้ากาแฟโรบัสต้าเราปลูกต้นเดียวอะค่ะมันจะไม่มีผลนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีการข้ามข้ามต้นกันด้วยในการที่จะเหมือนกับผสมเกสรอะไรแบบนี้ค่ะในขณะที่อาราบิก้าเนี่ยค่ะเขาก็จะปลูกได้ในส่วนของลักษณะต้นเดียวก็คือหมายถึงว่าลักษณะของกาแฟต้นเดียวเนี่ยค่ะสามารถผสมเกสรเองได้ด้วยค่ะนี่ก็มีส่วนหมดเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อ่าค่ะ โอ้อันนี้อันนี้ก็คือจะจะเป็นเรื่องของเอ่อการเติบโตนะคะการเจริญเติบโตการแบบผสมเกสรต่างๆนะคะสองสายพันธุ์นี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ดังนั้นถ้าอาจารย์จะปลูกต้นกาแฟที่บ้านโรบัสต้าต้นเดียวไม่ได้นะคะอาจารย์ต้องปลูกมากกว่าสองต้นนะคะค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วค่ะอาจารย์ค่ะเราก็สรุปนะคะในเรื่องของเอ่อสภาพแวดล้อมหรือว่าสภาพอากาศที่มันมีความเหมาะสมนะคะแน่นอนดินนะคะก็คือต้องเอ่อมีความอุดมสมบูรณ์ในระดับของปานกลางนะคะมีความเป็นกรดเป็นด่างเนาะไม่ไม่ไม่เกินหกจุดห้านะคะแล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์ก็คืออยู่ที่ไม่เกินสามสิบสององศาเซลเซียสนะคะ
ค่ะ
อีกทั้งปริมาณน้ำฝนปริมาณที่เรื่องของการความแห้งแล้งในเรื่องนี้นะคะคือเราก็ต้องเอ่อเป็นปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงในเรื่องของการปลูกกาแฟนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะโดยสรุปนะคะที่อาจารย์กล่าวไปข้างต้นนะคะ
ค่ะ
ก็ลักษณะทางธรณีวิทยานะคะถ้าพูดถึงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสภาพดินภูมิอากาศนะคะไม่ว่าจะเป็นความความร้อนนะคะหรือว่าในส่วนของอากาศที่เย็นนะคะภูมิภูมิประเทศในส่วนของความสูงที่เราพูดถึง
อืม ค่ะ อืม
คือในแต่ละสายพันธุ์เนี่ยค่ะความสูงของระดับน้ำทะเลจะมีผลต่อการปลูกกาแฟแต่ละสายพันธุ์ด้วยนะคะเหมือนสายพันธุ์กาแฟ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
โรบัสต้าเองค่ะก็คือสามารถปลูกในพื้นราบนะคะในภาคใต้ในขณะที่อาราบิก้าค่ะปลูกในโซนของภาคเหนือระดับน้ำทะเลตรงนี้ค่ะก็ต้องมีผลต่อรสชาติของกาแฟนะคะเหมือนในส่วนของกาแฟ
ค่ะ อาราบิก้าค่ะ อืม
โดยเฉพาะอาราบิก้าเองนะคะที่เขาบอกเขาเรียกว่ากาแฟเกรดพรีเมียมอะค่ะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
specialty ค่ะก็คือจะเป็นกาแฟตรงนี้ค่ะปลูกปลูกในพื้นที่สูงเพราะถือว่าในส่วนของพื้นที่สูงเนี่ยค่ะ
Special ค่ะ
การที่อุณหภูมิที่เย็นเนี่ยค่ะจะทำให้การเจริญเติบโตมันช้าพอช้าแล้วค่ะกระบวนการของ
อืม อืม
ผลของกาแฟค่ะกว่าจะ
ค่ะ กว่าจะเออค่ะ
อาจจะสุกค่ะกว่าจะสุกมันก็ต้องใช้เวลานานแล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นการสะสมในส่วนของ
อืม
ปริมาณสารอาหารต่างๆเข้าไปทำให้รสชาติของกาแฟอาราบิก้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของภาค ภาคเหนือนะคะจะมีลักษณะเด่นชัดมากขึ้นด้วยในส่วนนี้ค่ะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ บาริสต้าจะต้องทราบข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ว่า กาแฟแต่ละสายพันธุ์จะปลูกในพื้นที่ไหนอย่างไรมีความแตกต่างกันนะคะ เรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ เรื่องของอุณหภูมิ เรื่องของ แหล่งปลูกนะคะ จะปลูกที่ภาคใต้หรือว่าจะปลูกที่ภาคเหนือ อันนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะคะค่ะ